สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะนำทุกคนนั่งสมาธินะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งสมาธิกัน ทำใจให้เบา โล่ง โปร่งสบายนะคะ เลือกนั่งในท่าที่เรารู้สึกว่าสบายนะคะ จะนั่งบนเก้าอี้หรือนั่งกับพื้นก็ได้นะคะ ทำท่ารู้สึกว่าสบายสบายนะคะ ขยับเขยื้อนร่างกายให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และหลับตาค่ะ หายใจเข้าลึกๆ 1 2 3 4 หายใจออกทางปากค่ะช้าๆ 1 2 3 4รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของลมหายใจที่เข้าและออกจากร่างกายของเรานะคะ ให้ความสนใจไปที่ลมหายใจนี้ รู้สึกไปที่ปลายจมูกของเราก็ได้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ ถ้านับยาวได้มากขึ้นก็ดีนะคะ ยิ่งลึกยิ่งดีค่ะ แล้วก็หายใจออกทางปากนะคะ ให้ลมที่อยู่ในร่างกายเราอะค่ะ ออกให้หมดเลยนะคะ หายใจออก หายใจเข้า โล่งโปร่งสบาย ทำไปเรื่อยๆนะคะ ให้รู้สึกว่าร่างกายเราไม่เกร็งนะคะ ให้ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายนะคะ เริ่มผ่อนคลายร่างกายทีละส่วน เริ่มจากปลายเท้า รู้สึกถึงการผ่อนคลาย ไหลตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมา ขาของเรา ปล่อยให้เขาผ่อนคลาย ล่องลอย เบาสบาย เคลื่อนมาที่ต้นขา สะโพก หน้าท้อง แผ่นหลัง แผ่นอก ไหล่ของเรา แขนของเรา และมือของเรานะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างผ่อนคลาย เบาสบาย คอ ใบหน้า ศีรษะ รู้สึกเบา โล่ง โปร่งสบาย ผ่อนคลาย ไร้กังวล ร่างกายของเรารู้สึกเบาทุกส่วน เราไม่ได้เป็นเจ้าของของใคร ของกันและกันนะคะ ทุกอย่างอิสระและเบาสบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ จินตนาการว่า คุณกำลังอยู่ที่เงียบสงบ รอบล้อมด้วยธรรมชาติอันสงบและเงียบ พื้นที่นี้คือพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ และพื้นที่อันปลอดภัยของฉัน สัมผัสถึงความสงบ ในสภาพแวดล้อมนี้ รู้สึกถึงพลังแห่งการเยียวยา รู้สึกพลังแห่งความรัก ล่องลอยอยู่รอบตัวฉัน รู้สึกถึงพลังงานแห่งความรัก พลังงานแห่งความโอบกอด จินตนาการว่ามีแสงสีทองอ่อนๆ ล่องมาจากท้องฟ้า แสงนี้เต็มไปด้วยพลังงานแห่งความรักค่ะ รู้สึกเบาสบาย รู้สึกเป็นพลังงานแห่งความรัก ปล่อยให้แสงนี้ไหลเข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ ผ่านศีรษะ ลงไปที่หน้าผาก แก้ม หน้า ลำคอ หน้าอก ลำตัวของเรา แขนขา ลำไส้ กระเพาะ ทุกส่วนในร่างกาย กระจายไปทั่วร่างกายของเรานะคะ รู้สึกเบาสบาย รู้สึกยิบยิบยับยับพลังงาน แห่งแสงความรักนี้ รู้สึกอบอุ่น รู้สึกร่างของเราอุ่นเบาๆ เบาสบาย สัมผัสได้ถึงความรัก ให้แสงสีทองนี้ สัมผัส และเยียวยาทุกส่วนในร่างกายของเรานะคะ ให้เขาไหลวนทั่วร่างกายของเราค่ะ วนขึ้น เป็นเข็มนาฬิกา ให้เขาวิ่งทั่วร่างกายของเราค่ะ รู้สึกถึงการผ่อนคลาย ไว้วางใจ รู้สึกว่าเซลล์ในร่างกายของเรามีความกระตือรือร้น มีการตื่นเต้น มีการลุกขึ้นมาสนุกสนาน ทุกอวัยวะและทุกระบบในร่างกายของเรา รู้สึกยิ้มแย้ม รู้สึกทำงานกันได้อย่างสนุกสนาน แสงสีทองนี้ค่ะ เขาเข้าไปปรับระดับเซลล์ เส้นเลือด DNA ของเรา ให้ทำงานกันได้อย่างสมดุลค่ะ รู้สึกร่างกายเราโล่งโปร่งสบาย และเบามากค่ะ เราสามารถคุยกับแสงสีทองนี้ได้นะคะ อยากให้เขาดูแลตรงไหนเป็นพิเศษ คุยกับเขาค่ะ และรู้สึกว่าได้ไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเรา ฉันรู้สึกร่างกายฉันไหลลื่น โล่งโปร่งสบาย เบา ปล่อยให้แสงสีทองนี้ไหลสู่จิตใจของเรา รับรู้และรู้สึกถึงความสงบ ความผ่อนคลาย ความไว้วางใจค่ะ รู้สึกว่าร่างกายของฉันเบา โล่ง โปร่งสบาย รู้สึกว่าเบาทุกส่วน โล่งทุกส่วน หายใจก็เบา โล่ง โปร่งสบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ปล่อยตามสบาย ที่ร่างกายเรา เขาอยากจะทำอะไร ก็ปล่อยเขาตามสบาย ไม่ต้องไปกดหรือข่มเขานะคะ ให้รู้สึกเบา โล่ง โปร่งสบาย ความคิดและอารมณ์ที่รู้สึกเป็นเชิงลบ ได้ถูกลบและล้างทิ้งด้วยแสงสีทองนี้ ความรู้สึกของฉันเบาและสบาย แสงสีทองนี้ได้ไหลเข้ามาสู่ร่างกายของฉัน เพื่อจัดความสมบูรณ์และสมดุลให้แก่ร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ รู้สึกดี รู้สึกโล่งโปร่งสบาย ฉันรู้สึกขอบคุณ ฉันรู้สึกดี และฉันทราบดี ว่าฉันคือผู้สร้างสุขภาพที่ดี ให้แก่ชีวิตของฉัน ขอบคุณแสงสีทอง ที่มา confirm ฉัน ว่าฉันสามารถ เป็นผู้สร้างทุกอย่างที่ฉันต้องการได้ ฉันกำลังเยียวยาร่างกาย และจิตใจของฉันเอง แสงสีทองนี้ ก็คือพลังงานดีๆ จากหัวใจฉันนั่นเอง ฉันเปิดใจรับ พลังงานแห่งแสงสีทอง พลังแห่งความรัก พลังแห่งการเยียวยา ทุกสิ่งในร่างกายของฉัน และชีวิตของฉัน กำลังจะสมบูรณ์และสมดุลทุกด้าน ฉันมั่นใจ และฉันเชื่อใจ ในพลังงานความรักของจากตัวฉัน และแสงสีทอง เราคือแหล่งจากความรักและแหล่งจากที่เดียวกัน ฉันขอขอบคุณ ความรัก จากพลังงานดีๆ จากจักรวาลที่ส่งมาให้ฉัน ตลอดเวลา ฉันเชื่อมั่น ในพลังงานของจักรวาล ฉันเปิดใจรับการนำทางและการสนับสนุนจากจักรวาล ทุกสิ่งที่ฉันต้องการกำลังมาหาฉัน ในเวลาที่สมบูรณ์แบบ ฉันรู้สึกถึงความมั่นใจ และการยอมรับ และการปล่อยวาง ฉันสัมผัสถึงพลังงานนี้ พลังงานที่เต็มไปด้วยความรัก ความสงบ และความปิติ ฉันรู้สึกถึงแสงสว่างจากแสงดาวที่ส่องลงมาสู่ฉัน พลังงานของจักรวาลกำลังไหลเข้าสู่ร่างกายของฉัน ผ่านศีรษะ ลงไปสู่หน้าอก และกระจายไปทั่วร่างกายของฉันอีกครั้ง แสงสว่างสีนี้เป็นสีรุ้ง ฉันรู้สึกถึงความรัก และความรู้สึก โล่งโปร่งสบาย ฉันมองเห็นดวงดาวที่ส่องแสงจ้า ทั่วทุกหนทุกแห่ง ฉันรู้สึกถึงความเงียบสงบ และความใหญ่โต ของจักรวาล แสงจากดวงดาวเหล่านี้กำลังไหลมายังฉัน เชื่อมต่อกับพลังในตัวฉัน ฉันรู้สึกว่าแสงแห่งสีรุ้งนี้กำลังไหลสู่ร่างกายของฉัน และจิตใจของฉัน ฉันรู้สึกอิ่มฟูด้วยรัก เบาโล่งโปร่งสบาย เบาโล่งโปร่งสบาย ฉันรู้สึกขอบคุณความรัก จากจักรวาล ที่คอยดูแลและใส่ใจฉันตลอดเวลา ฉันซาบซึ้งใจ ฉันสงบใจ ด้วยความรัก ฉันขอขอบคุณ ที่จักรวาล ส่งแต่สิ่งดีงามให้ฉันตลอดเวลา จักรวาลหนุนนำ และนำสิ่งที่ดีงามให้ฉันเสมอ ฉันรู้สึกเชื่อมต่อกับความรักและความสุขตลอดเวลา ฉันขอขอบคุณ กับทุกสิ่ง ที่จักรวาลกำลังจะมอบให้ฉันทุกอย่าง ฉันรู้ดีว่า ทุกสิ่งที่ฉันกำลังต้องการและปรารถนา จักรวาลกำลังทำงาน เพื่อตอบสนองความต้องการของฉัน ฉันขอขอบคุณ ฉันเชื่อมั่น ในพลังของจักรวาล ฉันเปิดใจรับ การนำทาง และการสนับสนุนของจักรวาลทุกด้าน ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ กำลังมาหาฉัน ในเวลาที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณ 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 ฉันรู้สึกโล่งโปร่งสบาย ฉันรู้สึกโล่งโปร่งสบาย